ค่ะแม่ไปทางลูกไปทาง
โอเค
เขาบอก
ถ้าทั้ง299มันจะลด45เขาบอก อย่างนั้น กลางร่างด้วยใช่ไหมใช่ค่ะที่ราคาวันนี้คุณแม่ไปประจนภัยมา แม่ฝันดิฝันแล้ววะ แสดงว่าเธอไปพบในฝันมาแล้วเลย
จองโรงแรมไปดูคอนเสิร์ตแล้วอุ้ยเลิศ
อยู่มาเลจะสั่งยังไง ใช่ไหม ไม่ได้เหรอ ซอฟเจนช่วยในเรื่องนะคะหน้าใสผิว หน้าใสผิวใสนะคะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเด้อ นะคะคนนอนดึกตื่นเช้านะคะตัวนี้ช่วยได้เลย
ส้มส่งการกุศล ส่งการกุศล
อยู่ยุลาใช่ค่ะหลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้วสู้ๆนะคะแม่เก่งที่สุดขอบคุณค่ะ ใช่เสียงไทยจากอีสานบ้านของเราค่ะ อ๋อ อ๋อ
มีคนส่งที่
แดนเซอร์ชื่อพี่ลุยมาไหมคะคนคอนเสิร์ตที่จะถึงรอคุณแม่ รอคุณแม่อีกทีหนึ่งค่ะ ว่าจะเคาะไหมอะไรยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณค่ะ ป้ายิวมายังกำลังมาจ้า